หนาวเหนือก็กราบสวัสดีพี่นานาทุกท่านนะฮะ เจอกับหนาวเหนือ Fishing เหมือนเดิมนะฮะนะ ผมไม่ได้ไปตกปลานะ ผมพาพี่นานามาดูรอกนะฮะเพิ่งเข้ามาเนาะ เป็นรอก Shimano นะฮะ SLX DC เนาะ นะฮะทั้ง 2 ตัว151 HG กับ 150 XG นะฮะ นะ จะมีซ้ายกับขวานะครับ HG ตัวนี้ จะเป็นรอบ 7 นะฮะนะ รอบ 7 ถ้าเป็น XG ตัวนี้ จะเป็นรอบ 8 นะฮะนะ เนี่ยจะเป็นรอบ 8 น้ำหนักรอกเท่ากันนะฮะ น้ำหนักรอกตัวนี้215อันนี้ก็215แล้วก็เบรก5กิโลเท่ากัน นะ ลูกปืน4+1นะฮะ นี่ก็4+1อันนี้ การเก็บสายจะอยู่ที่88นะฮะ ตัวนี้จะอยู่ที่77นะฮะ มีซ้ายกับขวานะฮะนะใครสนใจก็ ทักมาได้นะฮะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000 นิดๆนะฮะ มีซ้ายแล้วก็ขวานะฮะ รอบ 8 รอบ 7 นะครับผม ใครสนใจทักมาได้นะครับผม สวัสดีครับ